โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม ONE PUNCH MAN Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ชาย643 นั่นเองนะครับผมนะ ก็ไม่ได้อัปเดตซะนานเลยนะครับผมนะก็3วันเลยนะ <laughs> โอ้โห ก็มันไม่มีอะไรให้อัปเดตอะเนาะมันไม่มีกิจกรรมให้เล่นแล้วนะครับก็เลยเบื่อนะครับแต่ไม่เป็นไรครับก็กลับมาแล้วนะครับโอเคก็พลังลบตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลเลย นะครับแต่ว่าความจริงมัน น่าจะเพิ่มเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าผมใส่2ตัวนี่ไงมันเลยพลังลบมันอยู่ตันอยู่แค่นี้นะครับแต่ความจริงเนี่ย มันเยอะกว่านี้อีกนะผมนะก็ <coughs> รอดูกันแล้วกันนะว่าอนาคตเนี่ยผมจะเอาตัวอะไรนะครับแต่ที่รู้ตอนนี้ที่ผมวางแผนไว้ก็คือเอาโซนิกแน่นอนครับโซนิกน่าจะเป็น อาวุธ3ดาวนะครับแล้วก็น่าจะเป็น passive 2นะผมนะที่คาดเดาไว้นะครับว่า จะเอานะครับก็หวังว่ากูจะไม่โดนเกลือนะ ถ้าไม่โดนการันตี300ใบก็โอเคนะผมนะ แล้วก็ เอาตัวของกาโร่มาด้วยผมกาโร่นี่ถ้าสมมติว่าวันแรกเนี่ย ผมไม่ได้โซนิก part 2กาโร่น่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่ผมจะเอาตอน return นะผมนะเพราะว่าโซนิกต้อง part 2จริงๆนะผมนะแล้วก็ต้องมีอาวุธ3ดาวของโซนิกด้วยนะผมนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องใช้จริงๆนะผมนะ เพราะว่าตอนเนี้ยตัว speed ที่เร็วที่สุดแล้วก็ขี้โกงตั้งแต่เคยมีตัว speed มาเนี่ยก็มีแค่โซนิกตัวเดียวนะครับที่เป็นร่าง UR ร่าง2นะครับซึ่ง <laughs> แม่งไม่ใช่ร่างนี้แน่นอนครับ นี่มันไม่ใช่ร่างนี้นะครับแต่เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับผมนะที่ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับอ้าวแล้วก็วันนี้นะครับมีราชาใต้ดินมาแล้วให้เราได้เล่นแล้วนะครับนี่ ราชาใต้ดินนะครับไหนวะ นี่ไง ราชาใต้ดินมาให้เราลองเล่นแล้วนะผม <coughs> ระดับ UR แหมระดับภัยพิบัติระดับหมอลำ <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งกูยังหาไม่หยุดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาแมวแป๊บนึงสักครู่ โอเคไปจับมาแล้วสักที <coughs> เดี๋ยวทดสอบเล่นกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวดูดิ ว่ามันจะโหดขนาดไหนกันเชียร์ ราชาใต้ดิน อ๋อซุปเปอร์ดาร์กชายน้อยอีกแล้ว แม่งเบื่อจริงเลยตัวนี้แม่งเห็นทีไรแล้วเบื่อเบื่อ เต็มเซิร์ฟไปหมด ตัวนี้อ่ะฮะ อ๋อเล่นเซตเดียวกูด้วย ได้เลยอยู่ โอ้เซตเดียวจริงๆด้วย ไปเลยคันลอกกันแน่ๆ อ่ะลองดู เฮ้ยแต่ speed ผมไวกว่าว่ะ ไวกว่านิดนึง มา โอ้ฉลาดมากไว้ทีมหลังว่ะ ปึ๊บ โอ้โหสตันตัวที่มันไม่ควรสตัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อยมาโบ๊ะ <coughs> กะจะทำ damage ใช่ไหมเนี่ย ชนะเฉย ยังไม่ได้โชว์เลยราชากูเนี่ย เอาไหมครับเอาไหม โอ้ คนนี้ก็น่าจะตึงว่ะ ลองดูลองดูลองดู ว้าว นี่แบบนี้เลยนะ ไปดูซิว่าใคร speed จะเร็วกว่ากัน โอ้โห กูรู้เลย ของแน่นเตี้ย แน่นเปี้ยเลยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่สตันตัวไม่ควรสตันว่ะ โอ้โห สตันไม่ควรสตันอีกแล้ว <coughs> ทีมเราเสียเปรียบอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาโอ้โหไม่ใช่ปัญหาตายแล้วหนึ่ง นี่มันไม่ใช่ปัญหายังไงเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ของมันแน่นนะทุกคน ผมของแม่งกากมากเลยอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย น่าจะไม่ไหวนะครับ โอ้โห ความจริงอ่ะฝั่งเราควรจะมีพายุคลั่งปาดไปตั้งนานแล้ว แต่นี่เพิ่งจะ โอ้โห เพิ่งจะได้ปาดนะครับ โอ้ชิบหายของแท้แล้วครับ งานงอกแล้วครับพี่น้อง โอ้โหฝั่งตรงข้ามยังอึดอ่ะ การเปิดก่อนได้เปรียบเสมอ เนี่ยไม่เชื่อก็ดูครับเนี่ย โอ้โห ต่อให้อัศวินมึงเก่งแค่ไหนนะครับ ถ้ามึงอัศวินมึงตายก่อนก็จบเลยครับ โอ้เรียบร้อย ช่วงแรกๆอ่ะอัศวินมามันโหดนะ แล้วมันก็เท่ แต่ผมเล่นแล้วไง มันก็เฉยๆแล้วอ่ะ มันไม่ว้าวแล้ว ถ้าจะว้าวจริงน่าจะเป็นอชูล่านะฮะ อันนั้นว้าวกว่าเยอะ แต่อชูล่าก็น่าจะต้องข้ามมาแหละ เพราะว่าเราต้องไปเอาตัวลูกรักนะผม นั่นก็คือ โซนิกนะผมนะ แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือกาโร่ กาโร่นี่ต้องดูก่อน ว่าจะเอาตั้งแต่ต้นเกมไหม ถ้าต้นเกมตั๋วมันเหลือแค่ 200 ใบก็น่าจะไม่ได้ passive 2นะครับ เพราะว่าผมอยากได้ตัวของโซนิกนะผมนะ แบบ ยังไงอะ passive 2เนอะ แล้วก็ อาวุธด้วยนะครับ ยังไงก็โซนิกก็ต้องให้อาวุธอยู่แล้วนะครับ โอเค น่าจะแพ้แล้วแหละ กูยอมเถอะ ไม่อยากยืดเกินนะมันเสียเวลาครับ เรารู้ว่าเราแพ้ ก็อย่ายืดเลยนะครับ โอเค ต่อไปไปดูอันดับกันดีกว่า อ่ะ ไป ยืดเวลาเกิน อันดับตอนนี้อยู่ที่ 163 นะผม โอ้ ก็ขึ้นมาพอสมควรเลยนะ ผ่านอยู่ที่ 406 ครับ ตัวละครสุดแกร่งตอนนี้ก็ยังเป็นราชาเทลิกอยู่ เพราะฉะนั้นอันดับก็จะอยู่ที่ 130 โอเค กิวตอนนี้อยู่ที่ 12 นะครับ พยายามหาคนเข้ากิวอยู่ ส่วนชื่อกิวก็ ไอสัตว์จะไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมเลยนะครับ ใครอยากเข้ากิวก็เข้ามาได้เลยนะ ยังรับคนเข้ากิวอยู่ หานักล่าเพิ่มแป๊บ นักล่า โอ้โหนี่ 5 วันเลยนะ เอาคนนี้แล้วกัน อย่างน้อย เขาก็ยังไม่ได้ทิ้งเซิร์ฟ มีคนเลิกเล่นเยอะมากนะครับ ดูดิ 13 วัน 1 วัน 3 วัน 5 วัน โอ้ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยทยอยลบนะครับ ตอนนี้ลบไปแล้ว 3 คน เหลืออีก 3 คนที่ยังไม่ได้เข้ามา โอเค แล้วก็อัปเดตตัวละครกันหน่อย ตัวละครยังไม่มีอะไรมาก ตัวดำตอนนี้อยู่ที่123ใบ ก็ตัวดำมันขายยังวะ ยังไม่ขายนะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ <coughs> ตัวดำ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย อันนี้ ซื้อนี้ดีกว่า อันนี้ซื้อนี้ ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ผมบอกแล้วนะว่าใน PP นะผมสู้ใครไม่ได้เลยนะครับ สู้ใครไม่ตายเลยอะ โอเค ตรงนี้ยังมีอีก2อัน หมุนไปก่อน ผมไม่รู้ผมจะได้อาวุธราชาไหมอะนะ แต่หลายคนบอกว่ามันโคตรแดกเพชรเลยนะครับ เห็นบอกอย่างนี้กันเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแดกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็ เอาเท่าที่พอดีแล้วกัน ผมว่าผมน่าจะไม่ทันนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่นะครับ ตอนนี้กะว่าจะเอาตัวแดงนะครับ 20 ใบ เพราะว่าพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง เหตุผลง่ายๆครับ ก็น่าจะมาเอาไอ้ตรงนี้ เนี่ยผมนะ แต่ว่าเราต้องมีมากกว่า 60 ใบนะผมถึง จะได้ทั้งอันนี้ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค ใครชอบคลิปวันนี้ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยที่สำคัญ กดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำได้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอน เอาละงั้นผมขอตัวลาไปก่อนทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ แม่ง มารีวิวราชาเฉยอ๋อใช่ก่อนไปก็ อ่าน skill ราชากันหน่อยนะครับ ราชานะครับ skill ที่1คือสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายรายเดียวนะผม2ครั้ง damage 120% ส่วน skill โจมตีนะผมโจมตีเป็นแถวตั้งนะผมก็คือ3ตัวนั่นแหละโจมตี5ครั้งสร้าง damage 450% ของพลังโจมตีโจมตีต่อเนื่องใน5ครั้งรอบแรก มีโอกาส 80% ที่จะสุ่มเลือกนะผมนะ2ศัตรูและทำให้ติดสถานะ อันนั้นแหละไอ้ stun นะผม1รอบนะผมนะ ซึ่งสถานะใหม่ตัวนี้คือไม่สามารถที่จะ เคลื่อนที่ได้และลดการป้องกัน damage ทั้งหมด 30% ถือเป็นสถานะ สถานะ stun ไม่ใช่ป้องกัน skill ติดตัวเพิ่มค่า HP ถาวรให้กับตัวเองนะผม แล้วก็ได้รับ 60% กำนันหลบหลีกนะผมเมื่อตัวละคร ใดๆผมเคลื่อนไหวนะผมหรือเคลื่อนที่นะครับ ได้ลบล้างสถานะ stun ปกติผมแล้วก็กำนัน stun แล้วก็ใบนะผมนะของผู้ร่วมทีม1ตัวนะครับ แล้วก็ หลบหลีก damage ต่างๆนะผมนี่ damage โดยตรงโบนัส damage อะไรบลาๆนะผมนะ damage ก็จะเข้าแค่ทีละหนึ่ง ส่วน skill ตื่นนะผมนะ UR ก็ ตัวเองเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบกำนันชำนาญความหวาดกลัวนะผมนะ แล้วก็ <coughs> ที่เพิ่มการ ใช้พลังงานเพิ่มนะผมนะก็คือไม่ต้องใช้พลังงานเพิ่มเพราะว่าแบบตัวมันไม่ต้องใช้ไง แล้วก็เพิ่มอัตราแม่นยำของทีมทั้งหมด 30% ก็คือ damage นั่นแหละนะครับ เพิ่ม damage 30% ให้ทีมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคจบเลย บุยบุยฮะ เอาไอ้เชี่ยกูมาผิดทางอ่ะเนี่ยโอเค